สอนคนอื่นอย่าไปยึดติดให้ละทิ้งแต่ตัวเองขายไม่ได้ยอดเครียดอย่างนั้นอย่างนี้กูเครียดตอนไหนอ่ะ ขอดูได้ไหมมีคลิปไหนที่กูเครียด โอ้ย โอ้ยอันนี้มือลืมไปตอนแรกว่าจะใช้ตีนไก่หน้าผากซะหน่อยจะได้ดูสมจริงแต่ยกตีนไม่ไหว ไม่ถนัดโต๊ะเตอะอะไรจอเจอขวางไปหมดกูเครียดตอนไหนอ่ะ กูเอาตีนยกมาก่ายหน้าผาก ทุกคนอาจารย์เครียดจังเลยอ่ะ วันนี้ขายไม่ได้เลย โอ้ยไม่อยากอยู่แล้ว เลิกขายดีกว่าไม่มีกำลังใจแล้วเครียดโอ้ย ขายของไม่ได้เครียดจังเลย กูเคยมีอาการแบบนี้เหรอถามจริง กูเคยมีอาการแบบนี้ให้พวกมึงเห็นเหรอว่ากูเครียดเพราะว่ายอดขายตก กูเครียดเพราะว่ายอดขายขายไม่ได้มีอาการนี้เหรอ ถามจริง มึงไปเห็นที่ไหนมา เอ ไอ หรือเปล่า มึงก็โง่เนาะให้ เอ ไอ มาหลอกเอาได้กูก็นึกว่าจะฉลาด ที่แท้โง่ โถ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 